สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู วิธีการผสมโฟทรี กับน้ำ ที่เราจะไปฉีดพ่น นะครับใน พืชผักต่างๆ โดยเฉพาะถัง 200 ลิตรเนี่ยนะครับ เราจะใช้ประมาณ 10 ช้อนนะครับ ถ้าเป็นพืช ชนิดเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นพืชโตเป็น ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ เราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนนะครับ หรือช้อนครึ่งนะต้องดูตามระยะอายุของพืชนั้นๆนะครับ แต่สำหรับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ท่านสามารถที่จะผสม กับ ฮอร์โมนพืชอะไรต่างๆของท่านได้นะครับ ยกเว้นสารจับใบ นะครับ หรือน้ำยาปรับสภาพน้ำแล้วก็ยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่งเราไม่แนะนำให้ผสมกับโฟทีนะครับ มั่นใจได้นะครับ ถ้าท่านใช้โฟทรี